นี้อยู่กับผมในธีรเดช พึ่งผลพูลนะครับกับเกม Dude Theft War ศึกนักเลงปล้นเออนั่นเองนะครับใน EP ที่2นั่นเอง วันนี้เราก็จะมาตามล่าเครื่องบินเจ็ตนะครับ เซเกมก่อน โอเคไปตาม เราต้องไปที่สนามบินกันไปเอาเฮลิคอปเตอร์ ไหนดูแผนที่สิ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อนี่อยู่ตรงนี้เลย เอามาทำไมเรา นี่ครับอยู่ตรงนี้มาก่อนเลยนะครับ เอารถข้างหน้าไปดิ นี่กัน ไปครับเปิดในตัสนะครับ เอารถจากนี้ดีกว่าแรงดี โอเคแล้วคันไหนดีคันนี้แล้วกันปล้นได้ครับเขาไม่ขาย ปล้นได้เลย ดี เราจะขับเครื่องบินเจ็ตไป นั่นกันปล้นเหมือนกันเหมือนเดิม เพิ่มขอเร่งเสียงเกมครับเผื่อผู้ชมจะไม่ได้ยิน ไปครับไปเอาเฮลิคอปเตอร์กันจะบินไปที่เรือบรรทุกเครื่องบินครับ เอาลำไหนไปดี มี2ลำนะครับ ลำของฮอตำรวจหรือฮอดับเพลิงดี เอาฮอดับเพลิงแล้วกัน มันขับยากมากเลย บินขึ้นครับบินขึ้น ลงจอดก่อน มาก่อนครับมาก่อน นี่จุดหมายของเรา โอเคมาละบินครับ อ๋อ เฮลิคอปเตอร์ชนนะวันนี้ฮอตำรวจนะครับฮอตำรวจ มันขับยากมากท่านผู้ชม เรากำลังเดินทางไปที่เรือรบกันนะครับ ฮอจะเอียงตลอดเวลาเลยเฮ้ย ฮอมันชนอะไรนักหน้าเนี่ย เอาชนอีกแล้วเอาเข้าไป ไปทางนี้ป่าวเออทางนี้แหละ อ๋อจะเอียงตลอดเลยนะครับมันขับยากมากมาก โอเคครับถึงแล้วครับบินสูงหน่อยครับ ต้องลงจอด ที่อื่นครับเพราะว่าเครื่องบินมันจะ landing ไม่ได้ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นฐานอยู่ตรงนู้นเลย landing ครับ landing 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 เออ โอเค เอาลำไหนดี ปิดมาก่อน เอาลำเขี้ยวขาวกับลำเขี้ยว เอ้ยมันเรื่องข้าวสิ เอาลำนี้เอาลำนี้ก่อน เดินเครื่องครับ จะ landing ขึ้นกัน เดินเครื่องครับเต็มกำลังเลย เบาเสียงหน่อยครับ <laughs> เพื่อท่านผู้ชมจะบอกว่าโอ้ยพี่น้องเสียงดังจังเลย โอเคไป ไปร้อนเมืองใหญ่กัน เออ เฮ้ย เราความเร็วมาก ยิงยิงยิงไม่ไฟยิงไม่ไฟครับ โอ้โห landing ได้สวยมากท่านผู้ชม เกือบตายเลยนะท่านผู้ชม ไปเก็บเงินกันดีกว่ามีจุดลับอยู่เดี๋ยวแชร์สูตรก่อน สูตรดูดโบนะครับ DUDEBOLT ดูดโบนะครับ โอ้ยเนี่ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอเคเราจะขโมยเงินกันนะครับจะพูดลิ้นพันหน่อยนะฮะ เอ๊ะสวัสดีเพื่อน ม่วงนายสวยดีนะเพื่อน ไปดีกว่า ปล้นเงินไว้ก็เงินไปห้าเงิน บ้านนี้มีไหม ไม่น่าจะมี ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะรวย นี่ครับดูดมาเงินเยอะนะครับเงินเยอะ นี่สี่ก่อน ไอ้เพื่อนสวัสดีเพื่อน หน้านายกวน โอ้โหยนะ ขับรถเข็นก็ มันขับยากมาก เอา <laughs> ติดช่างมัน โอ้นี่ตำรวจได้นะครับตำรวจไม่จับ ไปที่ภูเขานะครับ ไม่ดีกว่า ไปเก็บเงินก่อนไปเก็บเงินก่อน ไม่ ขึ้นเองก็ได้ จุดเก็บเงินอยู่จุดสูงสุดนะครับ จุดนี้ท่านผู้ชมสามารถเก็บเงินได้นะครับเงินฟรี นี่ไง เอากระโดดสิ อ๋ออุ้ย อุ้ยตกจากซี่สูง ดิชี่ โอ้โหต้องเขียนสูตรอ่านก่อน มูนกราวิตี้นะครับ G R A V I T Y Moon Gravity นี่จะกระโดดได้สูงนะครับเราจะกระโดดในสูง โอเค เอ้ย เวลามันมืดครับก็ปรับเป็นตอนเช้าเขียนคำว่า day D A Y day ไปยังไงดี ไปตรงนู้นกันไปตรงนู้น จุดเก็บเงินอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้เลย นี่ มีเงิน สร้างก้อนกับหัวปีอีกหนึ่งกระบอก <laughs> ไม่มีอะไรให้ป่วนเมืองเลย <laughs> โอ้ นี่ห้องเอ้ย บ้านของผู้พัฒนาเกมครับดูหน่อยสิ แน่โฆษณาเกมอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย Crossy Break สามารถโหลดได้ใน Google Play ครับ Play Store แล้วก็อีกเกมหนึ่ง Zombie Blackout Blood and Chaos ก็ tap to download ก็สามารถโหลดได้ใน Google Play นะครับ โอ้ย นี่กำลังแผนที่ กำลังสร้างแผนที่เลย ก็โมเดลรถ <laughs> ใครเนี่ย ไทยนี่ดูด อ๋อ สูตร เซลนิว Please connect to the internet for the last new ไม่มีอะไรเลย <laughs> คลิปนี้มันจืดๆยังไงไม่รู้นะฮะ ก็ กราบปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก